ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ที่ให้ความเป็นธรรมกับดิฉัน ไม่ส่งฟ้องศาล
เฮ้ย วะ
ท่านเกรงว่าจะเป็นการค้านสายตาประชาชนหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานค่ะ ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น ประชาชนทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายค่ะ
ลิน
อย่าเพิ่งท้อกันนะคะ เราต้องสู้ต่อค่ะ มันต้องมีทางสิ
จะสู้ไปทำไม ในเมื่อสู้ไปเนี่ยก็แพ้พวกเลวนั่นอยู่ดี
คนเลวจะชนะ ต่อเมื่อคนดีท้อเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้มีวิธีเดียวหรอกค่ะ มันต้องมีวิธีเอาคนผิดมาลงโทษ
ฉันว่านะ ยุติธรรมสุดเลยก็คือเวรกรรมปล่อยให้เวรกรรมตามสนองมันเถอะเพราะพวกเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ค่ะ มันยังไม่จบ พวกเราพยายามกันมากขนาดไหน เสียสละกันไปเท่าไหร่ ฉันจะไม่ยอมให้มันสูญเปล่า หรือว่าเราจะแพ้แล้วจริงๆ
นางฟ้าเหมาะกับรอยยิ้มนะครับ ไม่ใช่น้ำตา
นางฟ้าของคุณ ปีกหักแล้วล่ะค่ะ
ผมรู้นะ ว่านาฝืนเข้มแข็ง ให้กำลังใจคนอื่น แต่จริงๆแล้ว นาเจ็บกว่าทุกคน
ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็สะกิดคนมีอำนาจไม่ได้เลย เหมือนโลกนี้ ไม่มีพื้นที่ให้สามัญชนอย่างเรา แต่ที่เจ็บยิ่งกว่านั้น คือฉันทำให้คนที่อยู่ข้างๆฉันต้องผิดหวัง คุณรู้ไหม ว่ามีคนส่งข้อมูลการกระทำผิดมาให้ฉันมากขนาดไหน มีอีกหลายชีวิต ที่เอาหน้าที่การงานของตัวเองมาเสี่ยง เพื่อเอาหลักฐานมาให้ฉัน หวังให้สังคมมันดีขึ้น แต่ฉันทำไม่สำเร็จ ฉันทำไม่สำเร็จอะ
ในความมืดมิดที่สายตามองไม่เห็น อยากจะเป็นแสงที่ส่องเล็กๆจุดหนึ่งให้เธอได้เดินตามมา จะเป็นความรักเพื่อให้เธอได้พึ่งพา แค่เธอมีฉันแค่เรารักกันอยู่จะสู้เพื่อเธอทุกอย่าง
BUGABOO อินเตอร์